ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟุตบอลเด็ดสเต็ปเซียน คำเตือนวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกับผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ โปรแกรมบอลคืนนี้วันที่ 31 สิงหาคม 3 ลีกใหญ่ มาดูพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันก่อนเลยนะคะ คู่แรก อาร์เซนอลพบกับแอสตันวิลล่า เวลา 01:30 น.คู่ที่ 2 แมนซิตี้พบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์เวลา 01:30 น.คู่ที่ 3 บอร์นมัธพบกับวูฟแฮมตันเวลา 01:30 น.คู่ที่ 4 เวสต์แฮมพบกับสเปอร์เวลา 01:45 น.คู่ที่ 5 ลิเวอร์พูลพบกับนิวคาสเซิลเวลา 02:00 ต่อไปมาดูลีกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีกันนะคะว่ามีคู่ไหนบ้าง คู่แรก ซามพ์โดเรียพบกับลาซิโอเวลา 23:30 น.คู่ที่ 2 อูดิเนเซ่พบกับฟิออเรนติน่าเวลา 23:30 น.คู่ที่ 3 เอมโปลีพบกับเวโรนาเวลา 23:30 น.คู่ที่ 4 นาโปลีพบกับเลเต้เวลา 01:45 น.คู่ที่ 5 ยูเวนตุสพบกับสเปเซียเวลา 01:45 น.ลีกสุดท้ายลีกเอิงฝรั่งเศส คู่แรก ลียงพบโอแชร์เวลาเที่ยงคืน คู่ที่ 2 โมนาโกพบทัวร์เวลาเที่ยงคืน คู่ที่ 3 มงปลีเย่พบอาทักซิโอเวลาเที่ยงคืน
คู่ที่สี่
สตาร์บูคพบน้องเวลาเที่ยงคืน คู่ที่ 5 อองเซ่พบแรงเวลาเที่ยงคืน คู่ที่ 6 ตูลูสพบปารีสเวลา 02:00 คู่ที่ 7 มาร์เซย์พบแก๊งมงฟุตเวลา 02:00 คู่ที่ 8 ลิวพบนีสเวลา 02:00 คู่ที่ 9 รองพบลอริยองเวลา 02:00 คู่สุดท้ายคู่ที่ 10 แลนส์พบแบรสต์เวลา 02:00 สุดท้ายนี้ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราชาวฟุตบอลเด็ดสเต็ปเซียนกันด้วยนะคะ